คลิปนี้นะคะ พี่เมลีจะพาเพื่อนๆที่อยากหารายได้หรือไปต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคต เราสร้างรูปมาแล้วเอารูปนั้นนะคะไปทำคลิปแนวเล่าเรื่องลงช่องทางต่างๆของเรานะคะ วันนี้ค่ะ พี่เมลีจะพาไปใช้งาน ChatGPT สร้างรูป <laughs> ฟังไม่ผิดค่ะ ChatGPT จริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ update ให้ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เลย พี่เมลิจะแบ่งทั้งเป็นตัว ChatGPT แบบฟรี และเป็นแบบ Plus นะคะ เป็นคำสั่งภาษาไทยด้วย <laughs> เออ ใครพร้อมแล้วตามดูด้วยกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ พี่เมลีแนะนำแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เข้าไปติดตั้งเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยเพิ่มเติมนะคะ เขาเรียกว่า Custom จี พี ที นะคะ โดยตัวที่พี่เมลีจะแนะนำนั่นก็คือตัวของ dall E ตัวของ dall E เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับวาดรูปนะคะ ที่ทาง OpenAI หรือว่าเจ้าของเดียวกันกับ ChatGPT นี่แหละทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราใช้งานนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถใช้ได้ทั้งคนที่เป็น ChatGPT แบบ Plus นะคะ อย่างบัญชีนี้นะ พี่เมลีนะคะเป็น ChatGPT แบบ Plus เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้นะคะอีกบัญชีหนึ่งของพี่เมลีเป็น ChatGPT แบบฟรีนะคะ เพราะว่า <laughs> เขาบอกอัปเกรดเธอ อัปแพนเธอนะคะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ สมมุติว่าในกรณีเนี้ยพี่เมลีอะใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากที่จะใช้งานเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ง่ายๆเลยมาตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ มาตรงนี้นะ แล้วมาตรง setting นะคะ หรือว่าตั้งค่านั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เขาจะให้เราเลือกภาษานะคะ ว่าเราจะตั้งค่าภาษาอะไรนะคะ ซึ่งโดยปกติตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ Google Chrome ที่ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Google Chrome เป็นภาษาไทย มันก็จะแปลงให้ แต่สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนเนาะ มาตรงภาษาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดจิ้มเข้ามานะคะ แล้วก็ค้นหาภาษาไทยนะคะ ไล่ลงมานิดนึงเจอแล้วค่ะปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นคำสั่งต่างๆที่เป็นภาษาไทยแบบนี้เป็นต้นนะคะ วิธีการตรงนี้พี่มิลีแนะนำให้เพื่อนๆไปติดตั้งก่อนนะคะ คือมันมีตัววาดรูปหลายตัว แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวของ dall E ที่วาดรูปก็ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้เสียเงินเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็คนไหนที่อยากดูเรื่อง ChatGPT update นะ พี่มิลีทำคลิปนะคะ เป็นตัว ChatGPT Update สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆไปตามดูกันได้เลยนะคะ วิธีการให้เพื่อนๆมาตรงสำรวจเนาะ ซึ่งสังเกตดูว่าถ้าเกิดคนไหนยังไม่มีตรงนี้เพื่อนๆต้องไปติดตั้งก่อนนะคะ มาตรงสำรวจตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหลายอันให้เราเลือกเลยนะคะ ซึ่งบางตัวเนี่ยก็จะเป็นที่คนอื่นเขาทำมาขายเนาะ เราสามารถแบบใช้งานเครื่องมือเหล่านี้ได้นะคะ เพื่อให้เขาเก่งเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ มีหลายแบบเลย แต่ว่าวันนี้พี่เมลีจะพาไปใช้ตัวฟรีนะเดือนที่พี่เมลีอาจให้เพื่อนๆนะคะ คือเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ยังฟรีอยู่ พี่เมริไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้อนาคตเขาจะเก็บตังค์ไหมหรืออะไรยังไงไหมนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนมานะ มันจะเป็น by ChatGPT นะคะ เป็นของ DALL·E ตรงนี้นะคะ ปุ๊บกดจิ้มเข้าไปแล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ติดตั้งโดยการที่กดเริ่มแชทแค่นั้นเองนะคะแท้แรมอ่าวิธีการนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคนไหนใช้งานฟรีเนี่ย มันจะไม่มีให้ปรับไซส์นะคะ อย่างเช่น ตรงนี้นะเวลาที่เพื่อนๆจะทำอะค่ะ เพื่อนๆสามารถแนบไฟล์รูปตัวอย่างได้นะคะ หรือมาดูตรงเนี้ยเขาจะบอกสไตล์เราว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แนวไหนนะคะ เนี่ยแนวบาโรก <laughs> มันก็จะดูแบบย้อนยุคนิดนึงอ่าแนวเทพนิยาย เพื่อนๆก็คือกดเลือกแล้วพิมพ์คำสั่งได้ แบบเสียตังค์อะค่ะ เพื่อนๆก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าสามารถเลือกขนาดได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถ shuffle หมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เฮ้ยมันมีสไตล์แค่นี้เองหรอนะคะ ซึ่งถามว่าเราจะรู้สไตล์ได้ยังไงอะมันก็อาจจะต้องเป็นคนที่สนใจพวกงานศิลปะ หรือจบด้านนี้มาเนาะ แต่ถ้าเราไม่รู้ เออเราก็ใช้เครื่องมือ ChatGPT เนี่ยค่ะช่วยเนาะบางครั้งอะเราอยากได้รูปแบบนี้แหละ แต่เรานึกไม่ออกว่ามันคือสไตล์ไหนนะคะ เพื่อนๆกด shuffle ตรงนี้ได้ค่ะ พอกดสัญลักษณ์ตรงนี้นะ มันก็จะมีแนวอื่นๆมาให้อีกเยอะเลยนะคะ นี่แนวพู่กันจีนสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีอะจะพาไปดูในลักษณะของคนที่จ่ายเงินแบบ plus นะคะ คือวิธีการเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันปรับขนาดได้แล้วก็มีลูกเล่นอีกเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปตามดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะตัดชึบมาในส่วนของเป็น ChatGPT แบบ Plus หรือว่าแบบเสียเงินแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างกันก็คือตรงนี้เนาะที่พี่มิลลีบอกไปว่ามันสามารถกำหนดสัดส่วนได้อะค่ะ เพื่อนๆมาตรงนี้นะ กดสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าแบบแนวนอนแบบแนวตั้งนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นแบบฟรีอ่ะเขาไม่มีให้เลือกเพื่อนๆก็พิมพ์คำสั่งเอาละกันว่าแนวตั้งแนวนอนนะคะ แก้ไขไปในลักษณะนี้ วิธีการเนาะสมมุติว่าเดี๋ยวพี่มิลลีจะทำให้ดูเป็นแบบที่เราไม่มีรูปภาพอ้างอิงนะคะ เนี่ยเราก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ แบบเดียวกันเลยเนาะนะคะ พี่มิลลีก็กดเข้าไปกดปุ๊บนี่เขาก็จะขึ้นว่าเนี่ยมันคือสไตล์รูปวาดแบบนี้นะคะ พี่มิลลีแบบแมวสีดำผมบ๊อบ <laughs> ใครเคยตามดู ChatGPT รอบที่แล้วก็จะรู้นะคะม้าแบบนี้นะคะ ผมหน้าม้าตรงนี้เขาจะเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวเรา challenge ไปด้วยกันนะคะ แค่นี้เอง ทีนี้เนาะพี่มิลลีจะขอเอาเป็นทรงแนวตั้งนะคะ พี่มิลลีก็เลือกเป็นแบบนี้นะเนี่ยค่ะ พอเรามาเลือกเขาก็เป็นเหมือนพิมพ์คำสั่งให้ ซึ่งบอกไปแล้ว <laughs> ถ้าแบบฟรีเขาไม่มีให้ตัวก็พิมพ์เองนะคะ แค่นั้นเองเราก็กดสร้างนะคะ หลังจากนั้นก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะแบบเดียวกันเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้สไตล์อื่นนะ เพื่อนๆก็มากด shuffle นะคะ หรือว่าเปลี่ยนสไตล์ตรงนี้นะคะ <laughs> เนี่ย <laughs> เวลาที่เขาให้มานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบางรูปเนาะถ้าเป็นแนวแนวตั้งเนี่ยพี่เมริสังเกตดูเขาจะให้มาครั้งละสองรูป แต่ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยพี่เมริจะได้มาครั้งเดียวนะคะอ่ะอันนี้ก็จะแตกต่างกันนะ สมมุติว่าเราเนี่ยชอบแล้วนะคะ เราทำไงได้บ้าง เรากดดาวน์โหลดเนาะหรือเราจะแก้ไขก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าเอาเป็นแบบอื่นอ่ะแนวนี้เพิ่มเติมอ่ะแบบนี้นะคะ พี่เมริกดเลือกเข้าไปแล้วพี่เมริก็บอกว่าขอแนวนี้เพิ่มเติมนะคะ กดปุ๊บเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แก้ไขอะไรอะค่ะ มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่เราเลือกไปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนรอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆคะเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ ก็จะทำงานได้หลากหลายสมมุติ เพื่อนๆเนี่ยชอบแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะไปปรับแก้ไขบางส่วนนะคะ วิธีการเราทำได้หลายแบบมากๆเลย ไม่ว่าจะพิมพ์คำสั่งนะคะ หรือทำแบบนี้นะคะ กดจิ้มไปที่รูปอ่าพอจิ้มไปที่รูปอะค่ะ เพื่อนๆจะเห็นมีเครื่องมือนะคะ ตรงนี้พี่เมลีเลือกรูปแรกเนาะเพื่อนๆเลือกได้ว่าเพื่อนๆจะเอารูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะคะ มันจะมีแถบด้านบนนะ ตัวนี้ค่ะ เลือกหรือว่าเป็นบัตร บัตรก็คือว่าเราสามารถกดจิ้มแล้วเราเลือกบริเวณที่แก้ไขได้นะคะ ตรงนี้เป็นดาวน์โหลด ตรงนี้เป็นคำสั่งคำสั่งตรงนี้ค่ะ แม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าพี่เมลีเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าพอเวลาก๊อป prompt ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปดูเพื่อนๆจะได้ prompt หรือว่าคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนๆสามารถคัดลอกตรงนี้ค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากที่จะใช้เป็น เอ ไอ ตัวอื่นนะคะ ในการวาดรูปเนี่ยเพื่อนๆก็เอามาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่เมลีทำให้ดูเนาะว่าพี่เมลีจะเอาคำสั่งแบบเดียวกันเนี่ยไปใช้งานใน Midjourney นะ มันจะออกมาสวยแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ แต่เดี๋ยวขอสาธิตเครื่องมือตรงนี้ก่อนอ่าวิธีการนะคะ ให้เพื่อนๆมาสมมุติว่าอยากแก้ไขเนาะมากดตรง brush ตรงนี้นะคะ แล้วตรงหัวแปรงอะค่ะมันสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆเจ้าเนี่ยไซส์เล็กไหมถ้าเกิดไซส์เล็กเราก็จะระบายบริเวณที่มันเล็กๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเลือกที่มันกว้างหน่อยเพื่อนๆก็ปรับไซส์ให้มันใหญ่หน่อยนะคะ สมมุติว่าพี่เมลีเอาเป็นแบบพี่เมลีก็ระบายนะคะ ในส่วนบริเวณหู จริงๆเราพิมพ์ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดในการระบายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าชัดเจนมากขึ้นว่าไอ้บริเวณที่เราต้องการแก้ไขเนี่ยคือบริเวณนี้นะคะ พี่เมลีบอกว่าเปลี่ยนหูเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลยอ่ะแค่นี้นะคะ แล้วพี่เมลีก็พิมพ์เข้าไปเพื่อนๆก็จะได้รูปมานะคะ รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยค่ะแต่แก้ไขรูปนี้อยู่ในแชทด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นการเข้ามาดูงานแล้วก็พิมพ์คำสั่งในฝั่งขวามือ แล้วก็มาระบายสีงานในฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็สามารถมากดดูได้ <laughs> เปลี่ยนเป็นสีขาวไหมทุกคน ถ้าสมมุติว่ามันตรงโจทย์เพื่อนๆก็สามารถให้ feedback เขาได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ตรงโจทย์เนี่ยเฮ้ยแกทำตามคำสั่งไม่ครบเลยนะคะ เพื่อนๆมากดตรงนี้ได้นะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยทำตามคำสั่งไม่ครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะทีนี้เรากดแก้รูปเดียวมันก็ได้แค่รูปเดียวนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนอันอื่นๆอีกไหมอ่ะสมมุติว่าเฮ้ยรูปเนี้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอางี้ละกัน ขอแมวเนี่ยเป็นลายด่างเลยนะคะ พี่เมริพิมพ์ทั้งตัวเลย ไม่เป็นไร หูไม่ไม่แก้ใช่ไหม ฉันขอทั้งตัวเลย น้ำตาลนะคะ เอาแบบนี้เลย เนี่ยเปลี่ยนจากตัวสีดำอย่างเดียวนะ แต่ขอเป็นลายจุดนะคะ ลองดูซิว่ารอบนี้เขาจะทำให้พี่เมริหน้าแตกหรือว่า challenge สำเร็จ <laughs> อุตส่าห์มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เอาไปทำในลักษณะของการ์ตูนต่อเนื่องได้อย่างเช่นแบบ เราทำแมวเนี่ยเป็นแก้วสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเป็นแก้วสีชมพูอะไรในลักษณะนี้นะ มันขึ้นอยู่กับไอเดียหรือว่าเรื่องราวที่เพื่อนๆอยากที่จะเล่านะคะ แพรแดม <laughs> มาแล้ว ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่ง เออ แต่ถามว่ามันได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ทั้งตัวเนาะ มันเปลี่ยนให้แค่ตรงแขนตรงนี้นะคะ เออ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดู หรือว่ามันมันเกี่ยวกันไหมว่ามันเป็นสไตล์แบบไอ้แบบนี้ด้วยอะเป็นภาพสไตล์เนี้ยเขาก็เลยแก้มาให้พี่เมลิเป็นแบบเนี้ย โอเคไหม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆโอเคนะคะ ก็กดแล้วก็ดาวน์โหลดไว้ได้เลยนะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ สามารถกดกากบาทตรงเนี้ย พอเรากดกากบาทปุ๊บ มันก็จะเด้งมาในหน้าแชทเนี่ยค่ะ หรืออย่างในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ มีรูปอยู่แล้วแล้วเราอยากที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์นะคะ พี่มิลีขอเป็นแนบไฟล์อย่างนี้นะ เราก็แนบไฟล์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแมวผมบ๊อบแบบเดิมนะคะ พี่มิลีก็แนบตัวอย่างนะคะ ไฟล์ตรงนี้จะเป็นไฟล์รูปหรือไฟล์ที่ได้จาก ChatGPT ก็ได้นะคะ ทีนี้พี่มิลีลองเอาแบบ เฮ้ย จากแมวแบบนี้นะนะคะ พี่มิลีเอาเป็นแบบขอเป็นสไตล์คาวาอี้เลยแล้วกันนะคะ แล้วรูปตัวอย่างที่พี่มิลีให้ไปเนี่ยแนวนอนนะพี่มิลีแบบเฮ้ยขอเป็นแนวตั้งเลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน แค่นี้เองมันเหมือนกับว่าเขาอะค่ะ ช่วยเราคิดคำสั่งให้มันง่ายขึ้นแล้วก็แก้ไขง่ายครบจบในอันเดียวนะคะ กดจิ้มเข้าไปเลยแท้แดมนะเพื่อนๆดูนะคะ พี่มิลีเนี่ยเอารูปต้นฉบับที่เป็นแมวผมบ๊อบสีดำแต่ว่าเป็นภาพแนวนอนนะคะ ทีเนี้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นแนวสไตล์การ์ตูนคาวาอี้อัตราส่วนที่มันเป็นแนวตั้งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะ <laughs> โอ้ยน่ารัก cute มากทุกคนนะคะ เฮ้ยเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยพี่มิลีอะจบเลยนะ พี่มิลีก็คือดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้งาน พอเวลาเราดาวน์โหลดนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนกับบอกว่าวันเวลาที่เราสร้างเนาะแล้วก็เครื่องมือแบบ DALL·E นะคะ รวมถึงว่าอ่ะสไตล์นะคะคำพูดเนี่ยให้มาว่ามันชื่อแบบไหนนะคะ save เก็บไว้อ่า สมมุตินะพี่มิลีทำรูปนี้นะ กดจิ้มเข้าไปพี่มิลีก๊อป prompt หรือว่าคำสั่งนะคะ แล้วเดี๋ยวลองดูนะคะว่าใน Midjourney เนี่ยคำสั่งแบบเดียวกันนะ เขาจะทำได้สวยแค่ไหนนะคะ อันนี้นะคะพี่มิลีก็เปิด Midjourney มาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ Midjourney ไม่มีแบบให้เราใช้ฟรีแล้วนะ แต่ว่ามีแพ็กเกจในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ เหรียญต่อเดือนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้มาแล้ว แต่ว่าอยากที่จะเปรียบเทียบนะคะ หรืออยากให้เพื่อนๆเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเครื่องมือ เอ ไอ หลายตัวมากๆนะคะ ที่เราสามารถทำได้นะวิธีการนะสมมุติว่ามาแล้วตรงนี้พี่มิลีก็แค่มา create ตรงนี้เองค่ะ กด Ctrl C Ctrl V แค่นั้นเลยนะคะ อยากจะปรับไซส์ไหมนะคะ ก็มาตรงนี้นะ มาตรงนี้ได้นะคะ สมมุติว่าเอาเป็นเป็นแนวตั้งนะคะ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็กดส่ง เพื่อนๆก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ เวลาที่เขาสร้างก็จะมีสัดส่วนบอกทีเนี้ยด้วยความที่ เอ ไอ อะค่ะ เป็นคนละตัวพื้นหลังสไตล์การวาดรูปก็จะแตกต่างกันนะคะ อย่างในตัวของ ChatGPT เองอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็สั่งงานเป็นภาษาอังกฤษได้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะทำแล้วแต่ว่ามันติดในหลาย ๆ เรื่องค่ะ สามารถเริ่มต้นง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานด้วยกันนะจ๊ะว่าจะต่างกันแค่ไหน <laughs> คาวาอี้ตรงไหนก่อนนะคะนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะก็ก็ดูเป็นคาวาอี้อยู่ไหมทุกคนเออเนี่ยก็ดูคาวาอี้นะพี่มะลิรู้สึกว่าน่ารักยิกูนะคะหนูเนะเลยอ่าถ้าชอบก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวพี่มิลีเปรียบเทียบในฝั่งของตัวฟรีเนาะจะเห็นว่ามันไม่มีให้เลือกขนาดนะคะพี่มิลีก็พิมพ์เข้าไปเนาะหรือว่าแม้แต่ว่าเวลาเราไล่หาตรงนี้มันไม่เจอนะคะ เราก็ลองพิมพ์เข้าไปได้นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจริง ๆ ตรงนี้เขาไม่ได้บอกเนาะว่าตัวฟรีอ่ะใช้ได้จำกัดวันหนึ่งกี่รูปกี่อะไรนะคะ พี่มิลีก็ลองทำไปเรื่อยๆ ถ้ามันเต็มโควต้าเมื่อไหร่ก็คือหยุดแค่นั้นอ่าเนี่ยค่ะ ตัวฟรีก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของตัวฟรีอ่ะเขาอ่ะไม่ได้บอกว่าวันหนึ่งสร้างได้จำกัดกี่รูปอะไรยังไงนะคะ แล้วพี่มิลิก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ พี่มิลิก็สร้างไปเรื่อยๆ คือถ้ามันเต็มเนี่ยก็คือแค่นั้นเองนะคะ เราก็รอรอบของวันใหม่นะคะ แต่ว่าแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่า เฮ้ย เราเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือที่อยู่ใน ChatGPT เนี่ยมาทำมาใช้งานได้นะคะอ่าลองดูนะ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะทุกคน ซึ่งถามว่าแม้จะเป็นตัวฟรีนะ ตัวเองฟรีเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขรูปเหมือนแบบตัวที่เสียตังค์ได้นะ แต่เพื่อนๆนะคะสามารถกด info ตรงนี้นะคะ แล้วคัดลอกพร้อมไปใช้งานได้เหมือนกันนะคะ โอเคไหมเห็นข้อแตกต่างนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบเสียตังค์นะคะ แล้วใช้ให้มันครบถ้วนมากมาย หรือจะอ่ะทดลองเริ่มต้นแบบใช้งานฟรีแบบนี้ก็ได้ค่ะ พี่เมลีแนะนำแบบนี้นะคะสำหรับคนไหนที่อยากรู้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือเห็นแบบองค์รวมเลย พี่เมลีแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะคะ ChatGPT Update สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะบอกวิธีการสมัครนะคะ ข้อดีข้อเสียรวมถึงว่าคนที่อยากใช้งานแต่ว่าไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ หรือคนไหนนะคะที่อยากได้รูปแล้วเอาไปทำยังไงต่อนะคะ จะไล่ดูวิดีโอในคลิปของช่องพี่เมลีหรือว่ากดสมัครสมาชิกด้านล่างไว้ได้เลยนะคะ พี่เมลีเนี่ยมีสอนการใช้งาน CapCut นะคะ หรือว่าเครื่องมือตัวอื่นที่ทำให้ไปประกอบเป็นเรื่องราว complete นะคะ รวมถึงหัวข้ออื่นๆที่น่าสนใจเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ไปต่อยอดรายได้ได้ในอนาคตเลยนะคะ ค่าสมัครเพียง แปดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ใครสนใจกดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ